ม้าหมุน
สวัสดีครับครู
อ้าวพีรพัฒน์ เป็นยังไงมายังไงล่ะเนี่ยฮะ
มารถส่วนตัวเหรอครับ
ดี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 เมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่ยังวิ่งขึ้นรถเมล์อยู่ครูยังจำได้เลยเออ ดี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 
ก็เมื่อก่อนยังเด็กอยู่อะครับ
อืมนี่โตแล้วเนาะเออดีดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย
อืมเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ
เป็นเรื่องปกติอะนะการเวลามันเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยน
อ๋อ
อืมแต่อยากจะพูดเลยว่าเด็กรุ่นนี้มันแสบแสบครูเนี่ยแทบจะปราบไม่ค่อยจะอยู่เหมือนรุ่นพวกเธอก็แสบแล้วนะรุ่นนี้ยังแสบกว่าเดิมอีกเออนั่นแหละเออแล้วเป็นยังไงได้ติดต่อเพื่อนเก่าๆบ้างไหม อ่ะพีรพัฒน์ เอานี่ไปเรียงให้ครูหน่อย
ครับ
เออรีบรีบเรียงแล้วเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าว
โอเคครับ
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อจ้า
อาจารย์เอางานมาส่งค่ะ
อ๋อโอเควางไว้ตรงนั้นเลยจ้ะ
ค่ะอาจารย์ทานข้าวด้วยกันไหมคะ
อืม เรียบร้อยแล้วตามสบายเลยอืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พีรพัฒน์เธอเรียงเสร็จยังนะฮะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ทำเป็นเหม่อโอ้ยเด็กสมัยนี้เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะเธอเนี่ย โอเค
นานจังวะ
เออน่ะไปกินข้าวดีกว่า
เออมือจะเปื่อยจะได้ควงเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มึงเห็นคนที่เดินสวนเข้าไปในห้องพักครูเปล่าวะ
ดาวห้องหนึ่งอะนะทำไมวะมึงชอบเหรอ
เฮ้ยก็ ก็น่ารักดี คือกูอยากรู้จักอะ พอมีวิธีปะ
กูก็รู้แค่ชื่อวะแต่ถ้ามึงอยากรู้จักนะเว้ยเดี๋ยวหลังกินข้าว กูมีวิธีเว้ย
โอเคโอเค ไหนไว้เกม
พี่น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 ี่
เฮ้ย
อภิญญาวงเลิศสุวรรณนี่เบอร์อีเมลมึงจดเลยจดจด
เออเออเออ
นี่นี่นี่จดจดจด
เฮ้ย
กูว่าหน้า
เฮ้ยมึงดูหน้าดาวไหมตอนมอต้นไหม
กูว่าหน้าดาวดู
ทำไมเป็นแบบนี้วะ มึงดูจมูกอย่างบานอะ
กูว่าดูดีนะเว้ยดูดี
ไม่อะกูว่าไม่
กูดูดี
มึงดูผมดิผมอย่างเอ๋อเลยนะเว้ย
กูว่าไม่เอ๋อหรอกดูดี
สั้น เอ้ย
กูว่ามึงพูดเกินไปแล้วเนี่ยดูด
ไม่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 มึงดูตาโอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ี ดูดูดีดูดี
แก้มป่องโอ้
มึงเชื่อกูดีว่าดูดีมึงพูดเกินไปแล้วเนี่ย
คนเรานี่มันก็น่าเชื่อเลยนะ
ดูดีดูดี
ว่าจะมีพัฒนาการกันได้ขนาดเนี้ย
เอาคนเรา ชิบหายแล้วพี่
เฮ้ย เอ้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตั้งแต่ผมสั้นจมูกบาน
โอ้ยเจ๊ ไปไว้เกม
โอ้โหกว่าจะมา
โทษที
เออแล้วมึงเรียกกูมาแต่เช้ามีอะไรวะ
คือกูอยากจะขอโทษดาวอ่ะ กูไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ พอมีวิธีอะไรแนะนำปะ
กูก็พอจะเข้าใจนะเว้ยความรักมันก็เหมือนรูบิกอะ กว่าจะตรงล็อกตรงสีมันต้องใช้เวลานี่กูเล่นมาสองวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย
เอ้า แล้วควงปากกาอะไรของมึงที่มึงเล่นวันนั้นอ่ะ
โอ้ยมันหมดยุคไปตั้งนานแล้วโคมกงปากกานี่ยุคนี้เขาเป็นยุคทองของรูบิก
เออเออเรื่องของเคนแล้วกันเรื่องของเคนมึง
ฝึกสมองฝึกสมอง เออ
เออ ว่าแต่มีแผนอะไรแนะนำกูปะวะ
ไม่ยากเว้ย บอกเขาตรงๆขอโทษเขาตรงๆพูดไปเลยลูกผู้ชาย
พูดตรง
อืม
อย่างแรกนะเว้ยพีหาของขวัญสักชิ้นห่อใส่กล่องอย่างดี เดินเข้าไปหาเขา มอบให้เขา พร้อมกับพูดความในใจของมึงให้เขาฟัง พูดไปเลยพี่ พูดเลย พูดไปดิ
ไม่ไหวไม่ไหว
มึงอะไรแนะนำไปก็ไม่ทำมีวิธีหนึ่งเบสิก เล่นกีตาร์เสียงดนตรีเนี่ยแหละช่วยให้เขาแบบผ่อนคลาย
หากีตาร์เท่ๆสักตัว แต่งเพลงเพราะๆสักเพลง เดินไปหน้าเขา ตั้งใจนะเว้ย เปล่งเสียงอันไพเราะของมึงให้เขาฟัง ร้องเลย รออะไรอ่ะ
เธอ อย่าเลย เสียงกูไม่ดีอ่ะกูว่าเขาคงเกลียดขี้หน้า อย่าเลย
พอแนะนำอะไรไปก็ไม่ทำไอ้นู่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ วิธีงั้นก็ใช้วิธีเก่าสมัยรุ่นพ่อกูเลยใช้กับแม่กูแม่กูหลงกิ๊บ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออมันเป็นวิธีแบบเบสิกสุดแล้วอยากรู้ปะล่ะ
เอาดิ
อยากรู้นะ
สักหน่อย สักหน่อย
อ่าตามไม่มาน้องเอ้ย มีวิธีแนะนำเยอะแยะเลยนะเว้ย
ห้าทับหนึ่ง วันพุธ ห้องสามสามหกหกเฮ้ยห้องนี้แหละห้องนี้แหละเกม
ห้องนี้เหรอ
เออ เฮ้ย แต่ว่า ดามจะนั่งโต๊ะไหนวะ
โอ้ยไม่มีปัญหาห้องนี้กูเดินผ่านบ่อยเว้ย
โอ้
ดาวจะนั่งแถวที่สามกลางห้อง
แน่ใจนะ
ชัวร์ชัวร์มีพลาด
อ่ะ
เชื่อเชื่อ
แล้วทำไงต่อ
ไม่เห็นยาก ก็ใช้อืมต้องใช้วิธีที่บอกที่กูบอกมึงอะ
ไอ้ที่ใช้พ่อแม่นะ
ที่พ่อ เออที่พ่อกูทำกับแม่กูแม่กูหลง
จัดไป
เขียนจดหมายเว้ยเขียนจดหมายบอกความในใจขอโทษเขาเห็นยาก
จัดมา จัดมา
จัดมาแหละ
กูขอกระดาษหน่อยดิ
กระดาษ
เออ
มึงยังจะเอาของกูอีกเนี่ย อืม
โอเค
เขียนไป
กูขออีกเรื่องดิ
เออว่า
กูยืมหลังมึงหน่อยดิ
เออเออเออ เร็วเร็วเร็วจะเจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวคนขึ้นมาเห็น
โอเค แถวสามใช่ไหม
เร็วเลยเออเร็วเลย
โอเคโอเค
ไป แต่
โอเคไปเฮ้ย
ทำไมเหรอจ๊ะ
คือดาวสั้นเหรอวะ
กูก็ไม่ได้ใส่มันไปสั้นเลยนะเว้ย
แล้วทำไมดาวไม่เห็นวะ
นั่นดิ จดหมายมันไปไหนวะ
หรือว่า จะเป็นในพวกที่ขึ้นมาทำเวรวะมันอาจจะกวาดแล้วเอาขยะลงพื้น
ทำไมเหรอจ๊ะ
เชี่ยโอ้ย
ออฟไลน์ เฮ้ยเกม มึงอ่านหนังสือการ์ตูนด้วยเหรอวะ
โอ้ยพี่ ยุคนี้แม่งมันยุคของนักอ่านเว้ยนี่คนนั้นเล่มล่าสุด กูเข้าแถวซื้อเป็นชั่วโมงกว่าจะได้มา แล้วมึงกับดาวไปถึงไหนแล้ววะ
ถึงไหนอะไรล่ะ ใครไม่ตอบกูซักคำ กูหาโอกาสไปขอโทษเขาอยู่เนี่ย พอมีอะไรแนะนำกูปะล่ะ
อืม นู่นดาวของมึงมานู่นแล้ว
ข้อมือดาว ไปโดนอะไรมาวะ
โดนแทง ด้วยอาวุธมีดสั้น
เฮ้ย มึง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 รู้ได้ไงวะ
คนร้ายคือคนใกล้ตัวนั่นก็คือ คือ อ่านต่อฉบับต่อไปโอ้ย เอง เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
อืม เอ๊ะ
อ้าว อ่านอยู่อ่ะ ขอโทษ
เอาเฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ยฮะ
เอ้ยกู
ไหวไหมเนี่ย
เหมือนจะแพ้แดดว่ะมันแบบเวียนหัวมันตึบตึบแบบมันเหมือนแบบ
เอ้ยเล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อนเลย
หน้ามืดอะแบบ ปวดหัวมากอะตอนนี้
กูว่าเออไป
เออ
ไปโรงพยาบาลก่อนปะล่ะ
เออไปไปดีกว่าต้องกินยาวอะ
เอออ่าโอเคโอเคไปไปไปโรงพยาบาล
โอ้ โอ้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 พามานี่ก่อนพามานี่ก่อนเร็ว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 มานี่มานี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ฝากดูเพื่อนด้วยครับ
เออเออได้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 ไปไปไป
ดาว
นี่นาย นายคนที่ว่าฉันวันนั้นนี่ โอ๊ยเจ็บเจ็บอุ๊ยเจ็บ
เป็นอะไรอ่ะไหนขอขอดูหน่อยสิ
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
ไหนมานี่มา
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
อ๋ออาจารย์ครับ ปวดหัว
เป็นเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ครับมันหน้ามืดเหมือนมีอะไรมาบีบหัวมัน
เดี๋ยวลองดูตัวนี้ละกันเผื่อน่าจะช่วยได้เนาะนะอ่ะก็เดี๋ยวไปกินพร้อมกันกับ หลังอาหารกินหลังอาหารนะเออปวดหัวอย่างเดียวใช่ไหม โอ้ เป็นหวัดด้วย
เหมือนจะมีน้ำมูกด้วยครับอาจารย์
น้ำมูก
คือ เราขอโทษนะวันนั้นอะ ที่ว่าเราพูดไปไม่ดี จริงๆเราแค่พูดกับเพื่อนแค่นั้นแหละ
นี่นายว่าฉันปากใหญ่จมูกบานหูกะเนี่ยนะ ใช่สิ ฉันมันไม่สวยไม่น่ารักนี่
หืมเราขอโทษที่เราพูดแบบนั้นน่ะแต่ตอนนี้ดาวอะ ทั้งสวย แล้วก็น่ารักมากเลยนะ
ไม่ต้องมาพูดดีเลย
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวครูเอาจัดตัวนี้ให้มันจะต้องกินคู่กันวันละวันละหลังอาหารสามมื้อเข้าใจเปล่าเออ โอเค น่าจะไม่มีอะไรมากนะแล้วก็
<coughs> ไอด้วยครับใจผมไอเจ็บคอมาก
อ๋อเจ็บคอด้วยเหรอ
<coughs> เจ็บคอ
อ๋ออืมอืมใกล้ตายแล้วมั้ง
เอออ่ะแล้วข้อมือไปโดนอะไรมา
ก็ ลื่นล้มในห้องน้ำอ่ะแล้วเอามือไปเท้ามันก็เลยเคล็ดอ่ะ
ซุ่มซ่ามกันนะเราเนี่ย
<laughs> นี่นี่นายว่าฉันอีกแล้วนะ
โอ้เราล้อเล่นนะโอ้มามามาเดี๋ยวทายาให้นะ
เบาๆหน่อยเจ็บ
โอเคโอเค
ยาที่ฉันให้ไปเนี่ยก็กินให้ครบด้วยแล้วกันล่ะอย่าลืมนะสามมื้อหลังอาหารน่ะป่วยจริงๆเดี๋ยวเป็นโรคโน้นเดี๋ยวเป็นโรคนี้ต่อไปเดี๋ยวไปหาหมอให้เช็คตรวจตรวจสุขภาพซะบ้าง
ครับครับ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ครับ
แม้ฉันเผลอหน่อยไม่ได้เลยนะ โหยพวกผู้ชายนี้จริงๆเลย ปล่อยให้
หายไปไวนะ อ้าวดาว
อ้าวพี่
มาถึงพร้อมกันเลยนะ
อ่าพร้อมพร้อมแล้วทำไมดูเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรสบายดี
อ๋อ
ว่าแต่ถืออะไรมาเยอะแยะ
ของไม่ใช่ในวิชาเลือกอ่ะ
เหรองั้นเราช่วยถือได้นะ
อืมขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
กูขอมอบการ์ดสองใบเป็นอันจบ turn ไหม
มาเพื่อน
เอาดิลงดิ รออะไรล่ะ
ตาใครวะ
ดี กัก
เฮ้ยเกมกูเรื่องจะปรึกษาว่ะ เฮ้ย
นี่ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย
เออกักให้มึงดีมึงกักทำไมวะ
ไอ้เกม
ตีไม่ได้กี่อยู่มันนึงอ่ะ เออเออเฮ้ยพวกมึงเล่นมาก่อนเลย ว่ามาพี่มีอะไรวะ
ก็เมื่อวานอ่ะคาบคอมที่กูแชทกับดาวอ่ะ
อืมดาวว่าไงวะ
แล้วกูบอกชอบดาวไป พอกูบอกชอบดาวไปเขาก็ออฟไลน์หนีเลยว่ะ เขาจะอ่านได้ไหมเนี่ย
นี่มึงรู้อะไรไหมเนี่ยเวลาการแชทนะเว้ยเวลาแบบออฟไลน์ไปแล้วเนี่ย มันจะส่งมาที่เขาเว้ยที่บ้านมึงมีคอมมะเนี่ยมึงรู้รู้เรื่องมะเนี่ย
แล้วกูจะทำไงต่อไปเนี่ย
โอ้ยถ้าเขารู้ขนาดนี้แล้วมึงต้องแสดงตัวแล้วมึงต้องจีบเลยเพราะว่าเขารู้แล้วมึงชอบเขา
ไม่เอาอ่ะกูทำไม่ได้หรอกกูไม่กล้ามึงก็รู้อ่ะ ไม่เอาว่ากูทำไม่ได้จริง
ๆกูคิดแผนให้เว้ย แผนแรกนะเว้ยมึงต้องลอง
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ มองจันทราเวลาฟ้าดำบอกทะเลฉันคงเข้าใจ มีความงามขึ้นมาครั้งใด เป็นพบเธอ อยู่ข้างใน เธอทำให้โลกสดใส และก็ทำให้ฉันเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้ เป็นเพราะเธอ โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉันไว้แผ่วเบา โอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดู เธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา
พี่พี่พี่มานี่เว้ยมานี่มีอะไรให้ดูของดีของดีนี่ของดีเลย อาจารย์กิจคณิตคิดในใจทดลองเรียนฟรีมึงสนใจไปเรียนป่ะเอาไปดูไปดู
มึงจะเรียนเหรอ
ไม่เรียนอ่ะมันไม่ใช่ทางกูคณิตอ่ะ
เอา เอามาให้กูทำไมวะเนี่ย
อ่าอยากรู้ดาวไปเรียนนะเว้ยดาวเนี่ยไปเรียนคณิต
เออ
สนใจป่ะ
เออ
เดี๋ยวไปเนี่ยเวลาจะถึงแล้วกูไปละกูไปละเตะบอลก่อน
เอา
ไม่ไป
เอา
และนี่ก็คือการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสถิตินะครับ สรุปแล้วมันก็คือเรื่องของการตั้งสมมติฐาน เพื่อเรานะครับจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มาสรุปผลและนำไปหาข้อสรุปเป็นวิจัยมานะครับ เพื่อใช้ในกลุ่มตัวอย่างของเรา เอาละวันนี้การเรียนของเราก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับผมตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
ดาวกะ เฮ้ยเกม มึงคิดว่าดาวจะรู้สึกยังไงกับกูวะ เวลาที่กูทักแชทเขาไปนะเว้ย เขาคุยดีกับกูตลอดอะ แต่พอกูจะบอกชอบเขาทีไรอะ เขาก็ออฟไลน์หนีกูไปทุกทีเลยนะเว้ย มึงว่าดาวเขาจะรู้สึกยังไงวะ ไฮ้เกม มึงว่าเขาจะคิดยังไงกับกูวะ
เฮ้ยตายเลยเนี่ย โอ้ยถ้าเขามึงบอกในแชทแล้วแม่งแบบแล้วเขาออฟไลน์นะเว้ยไม่บอกตรงๆกับเขาเลยเออบอกไปเลยตรงๆ เล่นเล่นใหม่เลย
อยู่ไหนเนี่ย
อุ๊ย
อุ้ยโทษครับโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้า
เอ้า ดาว เออ
<laughs> ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร
อืม
คือ
อืม
คือเรามีอะไรจะบอกอะ
อะไรหรอ
คือเราเออ
อืมมีอะไร เออถ้าไม่มีอะไรเราขอตัวนะ
เออ เราเรา เราชอบเธอดาว
อืม แล้ว แล้วทำไมถึงชอบเราอ่ะ
เราก็ มีเหตุผลอยู่สามข้อนะ
อืม
ข้อแรก คือ
อืม
เวลา ที่เราได้คุยกับดาวอ่ะ เราโคตรมีความสุขเลยอ่ะ ส่วน ข้อที่สอง
อือฮึ
เวลาที่ เราได้ มองมองดาวอ่ะ เราโคตรมีความสุขเลยนะ
อืม อืม แล้ว แล้วข้อสุดท้ายล่ะ
ข้อสุดท้าย เวลาที่เราได้บอกชอบดาวอ่ะ เราโคตรมีความสุขเลยนะดาวสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ
ขอบใจนะ อืม แล้วทำไมถึงเพิ่งมาบอกเราอ่ะ
ก็เรากลัวว่าดาวจะไม่รับรักเราอะสิ
อ๋อ พี่ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
แล้วกูจะทำไงต่อวะ ลืม
ถ้ามึงกับดาวไปถึงไหนแล้ววะ
โอ้ ไปถึงหนาไปถึงหนาหนาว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 
ดาวเป็นไงบ้างวะ
เป็นไงเลยล่ะ เขาไม่ตอบกูซ่าคำ
เฮ้ยนายนายเชื่อหรือเปล่าแต่เราวันนั้นในห้องสมุดน่ะเธอด่าเราว่าปากกว้างหูกว้างใหญ่ๆจมูกกว้างแบบจมูกบานน่ะ
เราขอโทษนะ นั้นเราไม่ได้ตั้งใจจะพูดอ่ะ
เออเฮ้ยไม่ต้องเลย แล้วโกรธนายจริงๆด้วย
โอ้เราพูดเล่นจริงๆ
เฮ้ยนายอุ้ยเราเจ็บแขนอ้อยเจ็บ
เจ็บมากเปล่า
มองจันทราเวลาฟ้าดำ
พูดเล่นๆกับเพื่อนเท่านั้นแหละ
นี่นายว่าฉัน ปากใหญ่ หูกว้าง จมูกบานเนี่ยนะ
เออ
ครู ครูครับ
อ้าว โอ้โอ้ชน
<laughs>